ขออนุญาตเอาอีกจักคลิปก่อนบัดนี้พ่อเยลี่กำลังไล่สด
อืมเอา
พ่อแหลมพ่อลี่จานร้อยครับพี่น้องสามรอ
นั่งลงเนี่ย
สามล้อกำลังกินข้าวแต่ว่าจานร้อยกินและล่ะครับ
มันจะคือคนหักกัน
ร้อยแหลมลีวันนี้พ่อเยลี่ไลฟ์สดครับร้อยแหลมลีแล้วก็พ่อใหญ่ยังก่อ
พอจะเต็มเอาออกจาก
พ่อใหญ่เต็ม
เอาออกเนี่ยเยื่อปากเยอะเยอะเอาเยื่อปากเจ้าออก้ไม่เห็นเขามาเลย
โอ ยเนาะ เต็ม พ่อใหญ่เต็ม
มามามา
อาจารย์โรเบิร์ต
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอพัดปลาไหลบ่
แม่นครับ
โอผัดเผ็ดปลาไหลเหลือเยอะให้ทีมงานมาเอาเลยเด้อ
มาพี่เร็ว
ครับครับ
มันยังหลายผลอยู่ในกระทะบ่นะ
มาพี่เป็นคอมเมนต์ว่า
ครับพอนั่งกินน้ำพอแหลมนี่แหละครับ
มันบ่ละหมู่บ้านเหมือนว่ามัน
ฮะ เอากินน้ำกันเนี่ยบ่เอาเอา
ได้ยังไง
มาครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ
เอากินกินกิน
ใส่ละพ่อใหญ่เต็มไม่ใส่ละบ่หัน
เราไปหายังพวกเราเสียบอกแตงโมมาปาดตู้เจนมาปาดตู้เจนได้วะนะ
แม่นอีหลีติซื้อเต็มอีหลีติพ่อ
โอ้ก็ซื้อเสร็จเราซื้อเต็ม
เออแหลมร้อยลีเต็ม
อืมโอ้ย
เขาเนาะอยู่
ไปสมัครเขาว่าเอาจริงแล้วอยู่หันด้วยกันเดี๋ยวบอกเขามา
เอาบ่เอาท่านบ่บ่ท่านอนุญาตมันบ่
บ่บ่มันนี่มันสิสมมติว่าเราเขามาปุ๊บเฮาบ่เต็มมันนี่เลย
ได้บ่บ่
ฮะ ฮะ
พอแหลม
สวัสดีครับวันนี้
ได้บ่แหลมร้อยลีเต็มได้บ่
ออกอาจารย์ไว้ หน้าเต็มคนเราหน่อยเกรงใจ อืมเราคน
เราคนนั้น
เราคนเกรงใจคนกัน
เราคนเกรงใจคนเออ
เราเป็นมีคนสมบัติผู้ดี
เราไปทำมาหากินดีตัว
เออนั่นแหละมื้อเช้า
พ่อใหญ่เต็มพ่อใหญ่เต็มซื้อเรา
เราก็ไปซักผ้าอยู่นี่เราเราเราด้วยความหวังดีด้วยความปรารถนาดีก็ว่องทำไหนบ่ซักผ้าอยู่ลง
อ่า อ่า อ่า
ย่านหัวหน้าเปียงน้ำพะนะ
โอ้ละว่านั่น
แม่นพุ่นเอาไปซักปั่นมัน
แม่นบ่บ่แม่นเราเอาไปลงเครื่องปั่นเนี่ย <laughs> เราขี้คร้านยองมือแล้วนั่น
มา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 กินน้ำกันอย่าเป็น
อ่า
อย่าเป็นจังซั่นนี่เจ้ามาอยู่นี่เจ้าต้องลบคำว่าเต็มออก
เออใส่คำอย่างเดือนซั่น
บ่ เห็นว่าหมู่ข่อยเจ้าต้องเป็นคือหมู่ข่อยเด้
เออ อยู่นี่บ่มีแต่คนบ่เต็มเลยว่าติ
เออ
มันบ่ประกันเบิดอรดได้เดี๋ยวนี้
เออนั่นล่ะมันเจ้าสิมาเต็มบ่ได้เด้มาอยู่นี่
อยู่อย่างยังก็ซื้อซื้อแท้เพิ่นซื้อหยังก็
ซื้อแท้แล้วซื้อว่า อันอันอันเพชรบูรณ์
เอ้าซื้อคนหรือซื้อจังหวัดเพชรบูรณ์
เอ้า นายเพชรบูรณ์
อยู่จังหวัดใดบัดนี้
อยู่จังหวัดนครพนม
นครพนม
แมนอยู่อำเภอปาปากได้
อำเภอ
โอ้โห
ปากพูดได้โอ้ปากพูดได้
ปากพูด ปากพูดได้
อืม
โอ้
คนถามมาแล้วคือบอกไทย
เออ
อืมนครพนมโอ้ย
เอาแต่ไม่ไม่ไม่ เบิ่งกันแลกกันเด้อยายลี่เอ้ย
โอ้ยพี่น้องมาได้เด้อพวกข่อยพากันมวนนี่พี่น้องผมจะถือยาซ่าแล้วยาดายาดามาพวกข่อยได้เอา
เออ มือเปิดวงเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานมือแรกเพิ่นมาตำแหน่งคอนวอยมือเปิดวงผมแนมไปเห็นอยู่สาวอันนั้นสาวอันอิหยังก็สาวข้านบ่ สวกสวกอยู่บ่ใช่สูงว่าเบิ่งเบิ่งสิสาวให้เบิ่งนี่ว่าบ่ใช่สูงแล้วดึงขวากอะเนาะบ่ใช่สูงเราเปลี่ยนงานแล้วเด้ ค่อยๆเฮ็ดไปซั่นละ
คุณแหลม
แล้วก็เก่งคือเพิ่น
คุณแหลมยี่สิบสี่วินะ ร้อยได้ร้อยห้าสิบอยู่วัน
ไปอีกบ่มื้อนี้ พ่อใหญ่ลี่คือมาจอดแท้ไปบ่มื้อนี้ ไปทางไหนได้ไกลไกลไกลปานใด
แต่ว่ามีคนบอก
อืม
รอบมื้อนี้ละ
โอเค
น้องพอ
เกือบเนาะเมื่อวานเกือบ
เนี่ยที่ร้านมีเกียงมากินน้ำกันพอแหลมนี่เราบ่ให้จังได
เมื่อวานเกือบเลยฝากเงินมาตัวนี้
ดีใจคนเฮาบางครั้งบางที่เฮาก็ปล่อยวางซะบ้าง หัดปล่อยวางซะบ้างอย่าไป
เอาไปแล้วบ่บังนั่น บังนั่น
มีหยังมากินน้ำมันจะให้ไปเอิ้น
บังไงไปจุดป้าสร้างนั่น
อาทิตย์หน้า
เอาไปจุดไป
ตายเมื่อวานนี่เลย
โอ้ยเกือบ
อ่อนมันอ่อน
อาทิตย์หน้าไปไปอาทิตย์หน้าที่เตรียมตัวอย่างดีเอาไปแต่งญี่ปุ่นเลยเหรออาทิตย์หน้า
เกือบ เกือบเอาเงินไปนำตัวนี้เกือบว่าสิฝากเงินอยู่
บ่ฝากตอนนี้เลย
บ่อันว่าเมื่อวานไหมเมื่อวาน
ฝากบ่บางวัน
บ่
ไหม
บ่
บ่ได้ร้องหูอีก
เอานี่มาฝากมื้อนี้ก็ได้บางวัน
ฮะ <laughs> ฝากแล้วมันเสียนี่นะโอ้เราความสามารถพิเศษเราหลายพ่อใหญ่นี่ พ่อใหญ่เต็มความสามารถพิเศษเราหลายดิกินบักทั่วแบบบ่หักเลย <laughs> เออหักอยู่ <laughs> ใส่ละเขานั่น
บ้านแม่ติ๋มเอ้าแม่ติ๋มกุสุมาก็อยู่บ้านนี่ติ บ้านเดียวกันดินี่
แม่นบ่
แม่น แม่ติ๋มกุสุมา
เออเอาไปอีกแล้ว
เอาไปยังอีก
<laughs> บ่ได้กินดีหรอกมัน
คือบ่กินนี่
<laughs> เที่ยวลุกเที่ยวนั่งอยู่นี่
ไม่เป็นหยังเราหาอย่างนี้
หาผู้กองเขา
เออนั่นตัวก็เรา
ว่าว่าขอยปิดว่าขอยปิดกล้องอยู่
โอ
คลั่มคลั่ม
เปิด้ตัวเลย
โอ้เพิ่นเขาล่ำว่า
บ่แม่นดอกเราอยากมันบ่พอกิน
เจ้าปิดกล่องฝาติบเขาเพิ่นก็เลยบ่กินนำ
แล้วมันเย็นก็เลยปิดไว้
เออเอาปิดไว้อีกซั่น
ปิดค่ำ
อาจารย์ อาจารย์ระเบิดเต็มบ่นี่
โอ้ยเต็มครับเต็มร้อยเลยครับ
อื
เออนี่จังซี่ได้ไหม
ม เล่มตัวไหนกับงานเนี่ย
กินพอได้แกงปลา
อ่า
เต็มเต็มทุกอย่าง
เออเอายังเอามาแม่นั่นไหม ก็ไปถือเหรียญอยู่หั่น
เดี๋ยวไปเป็นรถพุ่นละ
ผู้จ้องก็จ้องอยู่นะมาแม่
โอ้สมพักมันเข้มตัว
เดี๋ยวไปเป็นรถแล้วก็สิไปมัดหางอยู่พุ่น อาทิตย์พุ่นละ
เอาแกแม่ยายลี่นะแม่
หึ
ปามนาดเราสิถือไปแล้วมันคือบ่ให้เราไปซั่นน่ะคันบ่แกกิน
วันนี้เนี่ย
โอ้ยเงินคนอยู่ดอกว่าสมคันเองกับมือ
เขาก็ว่าจะกินเอาเล่น
กินได้ป่ะมันไม่เหลือ
เว้ยกินยำมีกันโรเบิร์ตเอากินกินกิน
อ่า โอ้นั่น
เนี่ย
ไหนมา
ๆ
เจ้าบอกเลย
<laughs> ไปหาญาติแล้วเนาะ
โอ้ การกินนี่คือนึงอย่าไปกินมีเหมือนกูแนว
อืม
จงมาจะกินข้าวรุ่นอีก
บ่แม่นพระ
แมน มันเป็นพากินหมดกูย่างกูย่าง
อืม
นี่ยังไงกินไปก่อน
โอ้เราก็กินข้าวไปแต่แซ่บเลยบ่วยบ่วยอยู่นะ เอาดึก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 เอา
มันขึ้นอยู่กับ
แนวแซ่บแล้วแล้ว
ที่
ขึ้นอยู่นำผู้กิน
ทำให้กันเองครับนี่แหละกันเองให้กันเองกับเราตัวนี้แหละคือให้ความกันเองนี่นี่
อืม
ได้ฉีดยาบ่
ที่ ที่พยายามให้เรามาคุ้นเคยกับกับผมนี่
ฉีดวัคซีนบ่ ได้ฉีดวัคซีนบ่
เอาไปแล้วมาติดวัคซีนบ่ปะนะ
จักเข็ม เข็มหนึ่งเจ้าต้องมาอยู่นี่ให้ปุ๊กฉีดให้แล้วเดี๋ยวมันนั่นตื่น
โอ้เข็มหนึ่ง
เว้ย
เออบ่เอาว่าซั่นว่า
มันบ่แม่นอีปุ๊กมันเป็นหมอประจำวงฮะ
นี่ อืม
อสมเออนั่นล่ะเอาเจ้าต้องให้มันฉีดให้ เข็มไม่แล้วไปหน่อย
ก็รู้จัก
นี่หน่อย
เหลืออีกสามเหลืออีกเข็มสาม
อืม
เออฉีดเข็ม
นั่นล่ะเจ้าฉีดมาเข็มหนึ่งเดี๋ยวอีปุ๊กมันตื่นไปบอกเอามาถือกันอยู่นี่เลย
ฉีดเข็มหนึ่งมันวัคซีนเด้
หืม
เราฉีดอันเข็มหนึ่งนั่นมันวัคซีนเด้
นี่หยัง
การบาดพยัก
ฮะ ยังก่อน เทพไทยแลนด์ออนทั่วเออไปพ่อกันเด้อ เทพไทยแลนด์มาเบิ่งให้พ่อแหลมน้ำแน่เทพเทพ มาเบิ่งพ่อแหลมนู่นพ่อแหลมเมื่อวานไปเฮ็ดจังไดบุ
อ่า
ไปน้ำปลายไม้เขาแห้งรุ่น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  มาใครได้มันมาเบรกอยู่ปลายมัน
วัค วัคซีนเข็มแรกฉีดแล้วเข็มสองบ่ทันฉีดบ่พ่อ ยังบ่เข็มสองอ่ะฉีดไป โอ้บ่ได้ยินอีก
นี่ว่างว่าง
คือจังกูเว้าผู้เดียวนี่
โอเค
<laughs> คือจังข่อยเว้าผู้เดียวนี่แหละเดี๋ยวนี้ <laughs> พ่อใหญ่ลี
อ่า
ถามเราให้แน่ฉีดเข็มแรกเข็มสองฉีดยามใดซั่นนี่
อืมเดี๋ยวว่าใช้ปลุกสิให้ อืม
อ่า
ที่ปลุกมันตื่นกัน
โอ้แบบใดเนาะบัดนี้เนาะถามกันบ่รู้เรื่องแล้วล่ะ
อืมบักแตงโมจะซื้อร้านไหน
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันอย่างเดียวเลย
แน่
มีกระเป๋าน้ำมันมีกระเป๋าน้ำมัน
โอ้ย
โอ้บัดพ่อใหญ่ลีถามบัดตอบ
กล้วยเพิ่งปั๊มน้ำมันมาเนี่ย
อ่า
บ่รู้เลย
มิดอีกว่า
นี่
<laughs> บ่คือแล้วล่ะถอยดอก
กล้วยมาก เออ
ถอยดอกบ่คือแล้วล่ะ
ถอยเด้อจัดลอยเจ้า
ถอยแล้วก็บ่คือแล้วล่ะ
ผมบ่คือกันตีไป
<laughs> แบบใดอีก
ครับผมพยายามทำให้เราลึงให้เราคุ้นเคยกับเราพยายามพูด
อ่า
พูดคุยกับเราอยู่คู่มือคู่มือ
อืมอืมอืม
คือผมนี่เป็นนักจิตวิทยา
อืม
สิมาเต็มหรือว่าเต็มมาแบบใดก็ช่างก็ต้องคุย
เออจิตวิทยาเนี่ย
อืม เอาไปมาเจ้าของเจ้าของจะสิเต็มบ่เต็ม
แสดง <laughs> สรุปว่าผมบ่มีจิตวิทยาตัวซั่นว่ะ
บัว
เออ
เจ้าถามแล้วบ่ปากไหม
บ่บ่แปลกแปลกแปลก
คือต้องใช้นักจิตวิทยาสื่อสาร
อืม อ่าอ่า
แล้วก็ผู้อยู่ด้านข้างคอยศึกษาเอา
เออ
ว่ามันจะผ่านได้เต็มบ่เต็ม
โอ้
ผู้ผู้จิตวิทยาหรือผู้บ่ถือต้อง คิดเบิ่งเอา อืม
<laughs> คลิปนี้สร้างเพื่อเพื่อความฮาเท่านั้นนะครับ <laughs> บ่
ว่าห้าเท่านั้นเด้อห้ามมาด่าเด้อ
บ่มีดราม่านะครับด่าคันมีดราม่าดึกเข้าป่าได้ครับพี่น้อง
ฟังฟังพอแหลมถาม
อ่ะ
บ้าน
อืม อืม
อืม
บ้านไหน
ดอนดู
บ้านดอนดู
อ่า
อำเภอเออตำบล
อืม
น้องน้อง ใกล้
บุญพุทธไข่
กุตาใกล้
กุตาใกล้
พุทธไข่
โอ้
อ่า
อำเภอปาปาก
พุทธไทย
อำเภอปากปากพูดได้
อ่า
ปากพูดได้
เมื่อปากปาก
จังหวัดนครพนมแต่คนชื่อชื่อหยังก่อน
โอ้
ชื่อหยัง
ไปยัง
เต็ม
บัวชื่อหลี ชื่อจริงๆ
เพชรบูรณ์
เพื่อน
โอ
สง้สัยพ่อกับแม่เราไปขอดเจ้าคุณ
อื
เพชรบูรณ์
ม
แม่นความเจ้าอยู่ดอกพ่อเจรี
เอา
ซื้อซื้อซื้อเพชรบูรณ์อีหลีอยู่บ่ได้อะ
เอาไปซื้อเพชรบูรณ์นะบัตรประชาชนเราให้เบิ่งหน่อยดิ
อืม อืม
ชื่อเพชรบูรณ์แต่อยู่อยู่จังหวัดนครพนม
อืมอืมอืม
เอานี่แหละพี่น้องผมพยายามพยายามพาเล่าตลกแล้วก็พยายามทำให้เล่าคุ้นเคย
อ่า
พอว่าหยังถ้าปล่อยถิ่มบ่หัวซ่าบ่เว้านำกันบ่สื่อสาร
อ่า
เราก็อยู่โดดเดียว
แห่งสิไปหลายก็นี่
อืม
แห่งสิไปไงกว่านี้อีก
ว่าติ
เอา
แต่ว่าวันนี้ข่อยจังสิเป็นข่อยก็เล่าจังสิไปไงเอาเบิ่งเอาพิจารณาญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อ
เออ
ต่อไปก็ต่อไปก็สิเป็นปา
เบิ่งแล้ว
เบิ่ง
นี้รับรับรับผิดชอบแล้วบ่ครับเนี่ย
เบิ่งแล้วให้ม่วนนะพี่น้องให้สนุก
เบิ่งแล้วห้ามดราม่า
ห้ามดราม่าแล้วเพราะว่าบอกผม
เออเพราะว่านี่คือชีวิตจริงล่ะจริงๆพร้อมตัวนี้จริงๆเลยตัวนี้
ชีวิตจริงพวกผมอยู่ในวงสาวหน่อยแต่ละคนนี่บ่เต็มครับ
อืม
บ่เต็มกันหน่อยครับเต็มด้วย
อ่ะอันนี้เต็มก็มูนี่เบิ่ง
เต็มปะเนี่ย
เต็มครับ เต็มครับ
ล่นเลยครับล่นล่น
เออ
อันอันอันนี้ร่นเลย
ใครอยู่เบาน้ำหูเรื่องอยู่ในจานโรเบิร์ตนี่
แม่นครับ
โอเคมันว่าเออได้อยู่สนะ
ครับผม
โอ้นัวหัวมวนดีแล้วพอดีแมนผมว่าคนสนุก
ป๋านี้ครับ ป๋าแต่ป๋าที่นี่ต้องไปป๋าต้องรับผิดชอบเราไปตลอดนี่เลย
แม่น
ทิศไปบ้าน
ก็ต้องรับผิดชอบแล้วหัวหน้าให้ดูแล
นั่นแล้ว
พ่อใหญ่ลี ทิศไปบ้านมาฟังน้ำกันนะทิศไปบ้าน
แม่แกงปลาไหม
ขันเอาตวงทิศไปบ้านใส่หมวกปั๊บเลย
มามาพี่น้องมามากินข้าว
อาจารย์ไปวันอาจารย์ไปจิตพี่น้องครับ
สวัสดีครับคุณเอกสวัสดีครับ
ขันเอาตวงเอาทิศไปวันใส่หมวกปั๊บเลยเนี่ย
เดี๋ยว ผมสิพาเนี่ย เอฟ ซีมา
แม่นบอกอเปียก
ครับ
อเปียกกำลังฟังน้ำกันเนี่ยเนี่ยอันนี้คือสดๆเลยครับพี่น้องครับตอนนี้สดๆเลย
เอฟซีว่าให้ให้ให้จากให้เล่านั่น
คลิปนี้ห้ามดราม่าว่าสันว่า
เอาเลยนี่คิดยังครับนอนนอนนอนอยู่ข้างเส้นไอ้คิดยังไง
โอ้อาทิตย์บูดครับอาทิตย์บูดเห็นตาขาอาทิตย์บูดครับนั่น
ผมว่าแล้วให้จังใดก็ต้อง
คลิปนี้ฟังเบิ้งโดยความห้าครับพี่น้องเบิ้งโดยความ
มือนี่พ่อแหลม ใส่ผมว่าแม่ก็สิเบิ่งดอกว่าแหลมมันผู้ดูแลให้กับเขากับน้ำให้กิน
เออเป็นกันเองอย่าสมีดราม่าครับมาพี่น้องครับคลิปนี้นะครับบ่ให้มีดราม่านะพี่น้องเด้อ
คือจังมือขึ้นนี่คือจังมือขึ้นเลยถามว่าไปยังบ่ไปกินน้ำมู
นะครับ เว้าน้องหัวมวนกันนะครับ
ไปยังจังบ่ไปกินย่างน้ำมูไปยังบ่ไปกินของน้ำมูแล้วว่าเราเราเกรงใจ
เมื่อคืนเราก็ไม่ได้ไปกินข้าวน้ำมูเนาะ
เขาเอิ้นอยู่ถามทีมงาน
ครับ
อ่า
อยู่ไปยังคือบ่เอิ้นไอ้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 ผู้เพิ่นเต็มเนี่ย
อ่า
ไอ้ผู้บ่เต็มเนี่ยไปยังจะบ่เอิ้นผู้เพิ่นเต็มไปกินของน้ำ
<laughs> เว้าดีเนาะเจ้าเนาะยังดีเนาะ
ก็เลยว่าหมู่หมู่บ่เต็มน่ะว่าเอิ้นอยู่
อ่า
แต่ว่าบอสต้องมอบหมายให้ให้ให้
เออ
เออ
ป๋าดูแลหน่อยมั้งนี่
แม่น
โอ
บัดนี้ผู้ผู้เพิ่นเต็มนี่เลยบ่ว่าเกรงใจเพิ่นเต็มนะ
้ ครับ
บัดนี้หมู่บ่เต็มมาแล้วบ่กิน
บ่เต็ม
เราเก่งใจมาดิ
เราเกรงใจบัดนี้ว่าเลยบอกว่าบ่ต้องเกรงใจ
อ่า
มาอยู่น้ำกันแล้วมาอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วก็ต้องทำน้ำกัน
อยากกินพอได้กินซอยจุบ่กินแล้วครับผมมาจากนี่ใส่นี่เรามาจากอันนั้นอันที่แรกการเดินทางคือมาจากกรุงเทพครับ
อ่า อ่า
เราเป็นรปภ
อ๋อ
แต่ว่าเรามีวินัยในการแต่งตัว
เออเออ
นอนกับใส่คอมแบทครับ
โอ้
นอกประหลัดอำเภอ โอ้รองปลัดอำเภอ
เออ
เออ
โอ้เป็นรองปลัดบ่ดิบ่ดิ
เอารปภไหม
โอ
เออ้
รองปลัดอำเภอ
เออ
เออถูกต้องอีหลีอ่ะ
อันย่อบ่น่ะ
เออ
คือจังอสมน่ะบ่บ่
เออ
พ่อใหญ่แหลมก็ย่อกันในอสมพอมาตับของเฮาพอตับเฮามาบัดนี้อสมย่อมาจาก
เรามาจาก เอา
เอาเสียมมา
เอาเสียมาเฮ็ดหยัง
เอามาแบบพระเอกตัวมาแบบพระเอกเขา
ครับสวัสดีครับ
กำลังสัมภาษณ์เพิ่นรองปลัดเพิ่นมา
ครับครับมาเลยครับมาเลย
มาต้นมาไหม
เออ รองปลัดอำเภอเพิ่นมาจากกรุงเทพ
โอ้แน่น
นี่
รปภนี่บ่
เออกับรปภล่ะ
เออเอาพระเอกต้นไม้แล้วครับพี่น้องครับมาเอกต้นมาแล้วสวัสดีครับผมมาหลายๆช่องแล้วบัดนี้ขออนุญาตปิดคลิปก่อนบัดนี้เอาละ
ป๋า
พี่น้องครับเว้าน้อหัวมวนกันนะพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งแย่งกันไปสละ
นางเอกหมอลำหมด
นะครับคนเฮา
กูบอกให้ฟัง
กล้อง
นะครับเบิ่งแย่งกันไปเว้าน้อหัวมวนกันไปนะครับเนาะ
มือมามือแรกว่าของอยู่หน้าบ้านนุ่มโจอยู่ปากทาง
เอาอย่าซีเรียสพี่น้องอย่าซีเรียสแล้วก็อย่าดราม่านะครับคลิปนี้เฮ็ดเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม
ก็เลยว่าย่างไปเอา แล้วก็ได้ได้รถที่ส่งพญายแหลมเข็นอะไรมากัดนะ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับเอาไปบัดเนี่ย
สองเที่ยว